Mama Ma Talk.
อยากให้พี่เอ็มช่วยแบบเล่าความรู้สึกแรกอะค่ะที่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์นะคะพี่เอ็มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกแบบดีใจ เพราะว่าตั้งใจที่จะมี
อืม
คนแรกอยู่แล้ว แล้วก็มีการวางแผนมาประมาณแค่ 6 เดือนเพราะเราไม่รู้ว่า
อืม
การมีลูกคนหนึ่งเราจะต้องใช้เวลาในการวางแผนขนาดไหน ความกังวลของพี่หรอ ตอนแรกก็กังวลนะ มีอะไรก็ปรึกษาหมอ มันเป็นเรื่องปกติของคนเรา เราเป็นแม่แค่แบบสมมติเขาเราคลอดกับเขาอะเราก็เริ่มเป็นแม่นับจากวันนั้น เขาก็เริ่ม เกิดมาก็เริ่มเป็นเด็กนับจากวันนั้น มันจะเข้าใจกันยากมาก มันก็กังวลไปหมด
แล้วอย่างนี้พี่เอ็มมีความคาดหวังในตัวน้องยังไงบ้างคะ
คือตอนเนี้ยพี่เลิกคาดหวังในตัวเขาในเชิงแบบ โตไปจะทำอะไรเลยนะ หรือแบบคาดหวังว่าเขาจะต้องแบบสอบชิงทุนได้หรืออะไรมาเลิกเลย พี่กลับมองว่าสิ่งที่พี่คาดหวังในตัวเขาคือแค่ขอให้เป็นคนดี แค่นั้นเอง อยู่ใช่คนมนุษย์เกิดมามันไม่ใช่ดี100%แต่ก็ไม่อยากให้อะไรที่มันผิดเยอะเกินไปอะไรแบบเนี้ย